สัญญาสิ้นสุด การปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ที่ใช้ลม ในการปฏิบัติธรรมแล้ว ดวงจิต ที่เกาะลมหายใจสุดท้ายก็ดับไปแล้ว ก็คือไม่มีการใช้พลังงาน ตั้งแต่ รูปขันธ์ รูปขันธ์ก็คือดินน้ำไฟลมในที่นี้ก็คือลมดับไปแล้ว เพราะจุดนี้ ดวง จิต วิญญาณและดวงจิต ตั้งมั่น อยู่กับลม หายใจ อย่างเดียว รูปขันธ์ ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน มาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์โพชฌงค์ องค์ที่หนึ่ง ของโพชฌงค์ 7แต่ วิญญาณ และดวงจิต ก็เผลอดับ จากลม ไปเกิดขึ้น ที่ เวทนา นามขันธ์ บ้าง หรือ ไปเกิดที่ สัญญานามขันธ์บ้าง หรือ ไปเกิดขึ้น ที่สังขารนามขันธ์บ้าง เมื่อ นึกได้ แล้วว่าก็คือสติ แต่ยังไม่ได้ชี้มาที่สัตว์ เพียงแต่นึกได้ ว่าไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติ ก็ดับ จากนามขันธ์ทั้งสาม มา เกิดที่ ลมหายใจ ก็ เป็นอย่างนี้ ไปตลอด ในช่วงที่ ยังไม่ได้ สมาธิ สัมโพชฌงค์ โพชฌงค์องค์ที่6ของโพชฌงค์7นี่ ก็คือ วิญญาณ และดวงจิต ยังใช้ พลังงาน อยู่ เมื่อ ฝึกปฏิบัติ ไป นานๆ แล้วแต่อินทรีย์ภาวนา ของแต่ละบุคคล ว่าจะใช้เวลา นานมากนานน้อย แค่ไหน ที่ดวงจิต จะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว ในที่สุด ดวงจิต ก็ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว นั่นก็หมายความว่าวิญญาณและดวงจิต ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน คือขันธ์ทั้งห้าก็ไม่ได้ใช้พลังงาน ตั้งแต่รูปขันธ์ลมหายใจสิ้นสุดลง เวทนานามขันธ์ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน สัญญานามขันธ์ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน สังขารนามขันธ์ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน วิญญาณนามขันธ์ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน